เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับ ผลงานนะครับ อันนี้ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ดึงนะครับผม นี่ครับ ดึงไปติดเลยนะครับ เดี๋ยว ลองค่อยๆดึงประกอบ ดูนะครับ ปลาอะไรครับ ออกแล้วออกออก ออกแล้ว ออกแล้ว ไม่ออกครับ โอ้ยปลาช่อนครับปลาช่อน ช่อนครับ โอ้ โหติดครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ มาแล้วครับผม มาอีกหนึ่งแต้มครับนี่ครับไซส์ก็ มันสัก3 ขีดเนาะ
ได้
3 ขีดได้อยู่นะครับนี่ครับเขียดยังคาปากอยู่เลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวใส่ถุงครับ เนี่ยครับผม ก็นี่ครับปลาช่อนคลองนะครับ ก็อยู่ประมาณ3 ขีดนะครับผมนี่ครับ ตีเขียดยังไม่แตกเลยนะครับผม อันนี้เป็นตัวเบ็ดนี่เป็นตัวเบ็ดญี่ปุ่นนะครับ เบ็ดดำนะครับเบ็ดญี่ปุ่นเนี่ยครับเข้าเต็มๆเลย เข้าเต็มๆครับผม นี่ครับ โอเคครับผมก็ ถือว่าไซส์สวยนะครับ ใช้ได้ครับ ลงถุงครับผม <laughs> ครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับ ผมก็สวัสดี ตอนเช้านะครับผมก็เดี๋ยวพามาดูเบ็ดกันนะครับผมคือเมื่อคืนนี้ผมปักไว้ทั้งหมด29 คันนะครับ ก็ตอนประมาณ2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มก็ออกมาดูก็ได้ไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนประมาณ4 ทุ่มนะครับก็มาดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ไปอีกตัวหนึ่งนะครับก็เท่ากับว่าเมื่อคืนนี้ได้ไปแล้ว2 ตัวนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูเช้านี้นะครับว่า จะได้ผลงานเพิ่มหรือเปล่านะครับเหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อเขียดนะครับผม มาครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผม เนี่ยครับคันนี้มีรอยกินนะครับ ไม่อยู่นะครับผม เดี๋ยวดูทางนี้ต่อนะครับ น้ำปัญหาก็คือว่าน้ำลงค่อนข้างเยอะนะครับ คือเขา ชาวบ้านเขาสูบน้ำกันทั้งคืนเลยครับ น้ำลงจนเขียดค่อนข้างลอยเลยนะครับ นี่ก็ลอยนะครับลอยขึ้นมาหน่อยเนี่ยแต่หมายเนี่ยผมเคยได้ตัวดีๆนะครับผม เนี่ยเพราะมันเป็น ผักปอดนะครับผักตบชวานี่นะครับ เนี่ยครับปักไว้ทางนี้ดูหลังนี้ เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยครับ คือตอนกลางคืนเนี่ย สูบน้ำกันทั้งคืนเลยนี่ครับดูเขียดเรา เนี่ยครับห้อยเลยนะครับไม่จมน้ำนะครับเขียดไม่จมน้ำนะครับ แต่เขียดยังไม่ตายนะครับแต่เขียดไม่จมน้ำนะครับเขียดลอยจากพื้นน้ำเลยนะครับ น้ำลงไปประมาณโอ้โห4 5 เซน5 6 5 เซนได้มั้งครับ5 6 7 เซนได้นะครับเขียดลอยเลยนะครับปกติผมจะปักไว้ ครึ่งตัวนะครับผมจมน้ำครึ่งตัวนะครับแต่อันนี้ลอยยืน <laughs> ห้อยดองแดงดองแดงดองแดงเลยนะครับ ปลามันก็เลยไม่ค่อยกินนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูหลังอื่นต่อไปครับผม โอ้ ครับผมมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนะครับ โอ้คันนี้มีผลงานนะครับ คันนี้มีผลงานนะครับนี่นะครับผม นี่โอ้โห นี่ครับนี่ครับ นี่ครับผมใช้ได้เลยนะครับ มาครับ เข้าไปครับผม อ้าวมาแล้ว มาแล้วครับผม นี่ครับไซส์ก็จะประมาณ3 ขีดได้นะครับไซส์เดียวกับเมื่อคืนนี้นะครับเมื่อคืนนี้ตอน2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มผมออกมาดูนะครับก็ได้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ประมาณ4 ทุ่มนะครับมาดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ไปอีกตัวหนึ่งนะครับเท่ากับเมื่อคืนนี้ได้2 ตัวนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับเป็นเวลาตี 5นะครับแต่ยังมืดอยู่เลยนะครับ นี่ครับก็มาอีก1ตัวนะครับ ไซส์ประมาณ3 ขีดนะครับผม ไปครับเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันครับผม ครับผมเดี๋ยวมาดูหลังนี้กันนะครับ <laughs> หลังนี้มีผลงานนะครับ หลังนี้มีผลงาน หลังนี้มีผลงาน นี่ครับผม ปลาช่อนนะครับ ช่อนครับปลาช่อน แต่ว่า ตายนะครับ <laughs> น่าจะกินตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ นี่ครับผม โอ้ย น่าจะตายนะครับ น่าจะกินตั้งแต่เมื่อคืนครับผม มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ นี่ไซส์เดียวกันเลยนะครับไซส์อยู่ประมาณ นี่ครับ2 ขีดกว่าได้นะครับ น่าจะกินตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม โอเคครับ หลังนี้ก็ไม่กินนะครับ น้ำมันยุบไปเยอะนะครับน้ำลงไปเยอะนี่ครับเขียดลอยเลยครับ เขียดลอยจาก พื้นเลยครับผมนี่ครับเขียดยังไม่ตายนะครับ <laughs> แต่ว่ามันลอยจากพื้นน้ำเลยนะครับเนี่ยครับ โอ้เป็นคืบเลยครับผมปลาเลยไม่กินนะครับ <laughs> เพราะเขาวิทน้ำกันทั้งคืนนะครับผม โอเค <laughs> ก็เดี๋ยวไปดู หลังอื่นนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับ เอา เหมือนกันครับเขียดห้อยตองแตงตองแตงตองแตงครับผมเขียดยังไม่ตายนะครับผมแต่เขียดแขวนนะครับ น้ำลงเป็นคืบเลยครับผม <laughs> เขา วิทน้ำกันนะครับ ครับผม มาดูหลังนี้นะครับอันนี้เป็นหน้าท่อนะครับผม เนี่ยตรงนี้เป็นหน้าท่อ นี่เป็นไง เขียดลอยเหมือนกันครับ เขียดแขวนเหมือนกันครับ นี่ครับผมเขียดแขวนเหมือนกันครับตัวนี้ น้ำลอย เขียดลอยครับผม น้ำลงเยอะมากเลยนะครับคืนนี้ โอ้ยชาวบ้านเขาวิทน้ำกัน นี่นะครับดูคราบน้ำนะครับ อันนี้มันเป็นหน้าท่อนะครับ นี่ครับหน้าท่อผมก็จะปัก ข้างๆท่อ เนี่ยครับปักไว้ตรงนี้ นะครับ แต่ว่าปัญหาคือน้ำมันลงเยอะนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูคราบน้ำนะครับ คราบน้ำที่ลงนะครับผมนี่ครับเมื่อคืนนี้ครับคราบน้ำอยู่ตรงนี้นะฮะด้านบนนี้นะฮะเห็นรอยคราบน้ำเนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยตอนเช้าเนี่ยโอ้โหลงไปเป็นคืบกว่าเลยนะครับ เนี่ยครับเขียดมันเลยลอยนะครับ ปลามันเลยไม่กินนะครับ เนี่ยครับผม ลอยเหมือนกันหมดเลย โอ้เดินค่อนข้างยากเป็นหิน ก้อนหินครับ นี่ครับผม นี่ครับเขียด ลอยจากน้ำเลยครับนี่ เมื่อคืนนี้ตอน ประมาณ4 ทุ่มนะ4 ทุ่มผมมาดูนะครับคันนี้นะครับคันนี้ลอยปลากินนะครับสายขึ้นมาพันนี่นะครับ สายขึ้นมาพันบนคันเบ็ดเลยนะครับผมก็เลยเกี่ยวทิ้งไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่น้ำมันลงนะครับเนี่ยครับดูเขียดลอยจากน้ำเลยนะครับ ที่ผมให้ดูนะครับข้ามน้ำมันลงไปเป็นคืบเลยนะครับ นู่นครับนู่นแขวนอยู่นู่นอีก นี่ครับนี่ ครับเขียดแขวนอยู่นี่ครับนี่ ห่างจากน้ำเป็นคืบเลยครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวไป ดูหลังต่อไปกันนะครับผม นี่ครับมาดูตรงนี้ นี่ครับทางมันค่อนข้างจะชัน นิดหนึ่งน้ำมันลงเยอะโอ้ แขวนเหมือนกันครับตัวนี้ <laughs> นี่ครับผม เขียด แขวนครับ ไม่ลง ลอยน้ำเลยครับ น้ำยุบไปเยอะนะครับ ลงเยอะมากเลยครับ เยอะมากๆเลย โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมปักไว้ ฝั่งนู้นอีกนะครับนู่นครับที่ฉายไฟอยู่นู้นครับ ฝั่งนู้นอีกประมาณ10คันนะครับ เดี๋ยว ไปลองดูกันนะครับผมว่า จะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่านะครับ ครับผมก็นี่นะครับเป็นผลงาน ของเรานะครับผมที่ปักเบ็ดเมื่อคืนนี้นะครับ ก็สรุปผลงานได้4แต้มนะครับผม ก็ไซส์ก็ประมาณนี้นะครับก็3ขีดกว่านะครับผม3ขีด4ขีดนะครับ แล้วก็อันนี้ได้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ <laughs> ขังไว้นะครับผมเนี่ยมันก้อนหมดเลยครับ แล้วก็อันนี้ได้ตอนเช้า ครับผมตอนเช้านี่ตายตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่ายังมีผลงานนะครับผมไม่แห้วนะครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อเขียดนะครับ เบ็ดทั้งหมด29คันนะครับผมก็ยังมีผลงาน4แต้มนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ถ้า ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม